แม่เหมียวร่าเริงใช่ไหมคะลูก หนูเข้าพรรษาแล้วหนูจะร่าเริงมากใช่ไหมคะ แม่เหมียวแม่เหมียวเข้าพรรษาแล้วร่าเริงใช่ไหม ใช่ไหมได้ส่วนบุญเยอะใช่ไหมคะลูก ใช่หรือเปล่า เออ เข้าพรรษาแล้วร่าเริงใช่ไหม ได้ส่วนบุญเยอะใช่ไหมคะ ส่วนบุญส่วนกุศลเยอะใช่ไหมคะ ได้กุศลเยอะใช่ไหมคะ โอ้ เมียวเมียว เมียวเมียว ได้กุศลเยอะใช่ไหมคะ โปรโมเอ้ย อันนั้นหน่อยไหมอัปเดตหน่อยไหมคะ อายังขอแม่กายโยกายของเรานี่แหละ โอตังพุทธโลเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเราดีไหมคะ ดีค่ะ โอ้ อ๋อเข้าพรรษาแล้วเขาอารมณ์ดีค่ะ เขาจะจำศีลค่ะแม่แมวเขาจำศีล3 เดือนนะคะ เขากินเจค่ะแม่แมวเขาจะกินเจค่ะเขาจะไม่กินปลาทูค่ะ ปกติเขาก็ไม่กินปลาทูเขาก็กินยาค่ะ นี่แมวเขากินยานะคะ ดีไหมคะลูก ถ้าดีร้องแง้ว ดีไหมคะ โอ้เขาโชว์แล้วค่ะโชว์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 ตัวหน่อยแล้วก็โชว์ตัวหน่อย หมั่นไส้ค่ะเมียวเมียว หมั่นไส้ค่ะ โชว์ตัวหน่อยค่ะ โอเค โอเคนะ